สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สิบสอง มกราคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศเปิดสิทธิ์ให้บริการในรูปแบบใหม่นะคะ และคำถามที่ตามมาใช้สิทธิ์ครบแล้วจะกลับไปใช้บริการที่หน่วยปฐมภูมิที่เราได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนท่านไหนที่ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่บัตรทอง สามสิบ บาทนี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของทางสปสชค่ะ เขาจะเปิดสิทธิ์เพิ่มทางเลือกให้ใช้สิทธิ์ได้สะดวกสบายมากขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป สามารถเลือกใช้บริการที่หน่วยบริการนวัตกรรมใกล้บ้านได้แล้วนะคะ โดยการให้บริการในวันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปก็จะมีร้านยาคุณภาพคลินิกเวชกรรม ที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สามารถใช้บริการได้เลย แล้วก็คลินิกทันตกรรมขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันเคลือบหลุมร่องฟัน แล้วก็คลินิกแพทย์แผนไทยนวดประคบอบสมุนไพร คลินิกพยาบาลทำแผลล้างแผลบริการพยาบาลพื้นฐาน คลินิกกายภาพบำบัดผู้ป่วยสี่กลุ่มโรค แล้วก็คลินิกเทคนิคการแพทย์เจาะเลือดตรวจแลบตามใบสั่งแพทย์ได้เลย เพราะฉะนั้นคำถามที่ตามมาก็คือใช้สิทธิ์ครบแล้วไม่ถูกตัดสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ใช่ไหม และจะสามารถกลับไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยบริการประจำได้หรือไม่ ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าทางสปสชเนี่ยเขาเพิ่มช่องทางให้พี่น้องประชาชนใช้บริการได้สะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้นผ่านสิทธิ์บัตรทองในส่วนของหน่วยนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากตั้งแต่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปสิทธิบัตรทองใช้บริการที่หน่วยนวัตกรรมได้แล้วนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ